รีวิวเด็ดในแบบที่ น่าอ่าน หรือ น่าประทับใจ หนึ่ง ที อาร์ Transformer ไอ ไอ ความแข็งแกร่งมีสไตล์ Thai Rung ได้ร่วมมือกับ Shadow Car Design จากอังกฤษปรับโฉมให้ Transformer ไอ ไอ มีความหรูหราพร้อมแฝงด้วยความบึกบึนจุดเด่นคือไฟหน้าบีซีนอนขนาด สามจุดห้า นิ้วพร้อม Daytime Running Light และไฟเลี้ยวแบบฝังในตัวเดียว ห้องโดยสารโอโถงเบาะหนังสีแดงดำปักโลโก้ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีเพิ่มความพรีเมียมและยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระสุดกว้างขวาง สอง สมรรถนะและการขับขี่ Transformer ไอ ไอ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแปรผัน สองจุดแปด ลิตร ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดพร้อมระบบ อี เอ็ม ที ช่วยเปลี่ยนเกียร์ได้เนียนนุ่ม ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อม Differential Lock ช่วยเสริมความมั่นใจเมื่อใช้งานในเส้นทางท้าทาย รองรับช่วงล่างโช้คอัพใหญ่และแหนบที่ยาวขึ้นเพื่อการซับแรงสะเทือนได้ดีกว่า สาม การใช้งานจริงสบายสายตาถึงจะใหญ่แต่ไม่จอดได้ง่าย แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่แต่ดีไซน์สูงเด่นช่วยให้มองเห็นชัดเจนในสภาพจราจรหนาแน่น บางครั้งผู้ขับรถรอบข้างอาจให้ทางโดยอัตโนมัติ เพราะถูกมองว่าดูโดดเด่นหรือไม่กล้าชน หากต้องขับทางไกลเช่นจากกรุงเทพมหานครไปกาญจนบุรีซึ่งทดสอบระยะทางกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร แบ่งเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในเมืองและอีกกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ทางไกล เครื่องยนต์ที่ทรงพลังยังคงตอบสนองได้ดี แม้แบกรับน้ำหนักตัวถังเพิ่มเติม สี่ ที อาร์ Transformer Max พลิกโฉม พี พี วี บ้านเรา รุ่น Transformer Max นำเสนอหลังคาสูงรองรับผู้โดยสารสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ได้อย่างสบายบรรทุกได้สูงถึง สิบเอ็ด ที่นั่งมีห้องโดยสารกว้างสุดในระดับเดียวกัน รองรับการลุยน้ำลึก ห้าสิบ เซนติเมตร ใช้พื้นฐานจาก Toyota Vigo มีระบบขับเคลื่อน สอง หรือ สี่ ล้อพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า หรือ สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า ห้า ฟีดแบ็กจากผู้ใช้จริงมุมมองจาก Reddit ผู้ใช้ Reddit แสดงความเห็นแบบจริงใจ มากกว่า Thai Rung is a Thai manufacturer that rebody chassis from other maker. This thing is based on a Toyota Hilux Revo ชี้ให้เห็นว่า Thai Rung ใช้ฐานชิ้นส่วนมาตรฐานจาก Hilux Revo และสร้างตัวถังใหม่ขึ้นลดภาระเรื่องสายไฟซ่อมบำรุงง่าย นอกจากนี้ยังมีเสียงว่า มากกว่า Kinda look like it's pretending to be armor, more like awesome wheel.
ความคิดเห็นที่สะท้อนว่าการออกแบบ Transformer มีความโหดดิบเท่และเหมือนรถเกราะ แต่จริงๆอาจไม่ใช่เกราะ ขีดขีดขีด สรุปภาพรวมในสไตล์รีวิวเชิงน่าประทับใจ ประมาณ หกร้อย คำ มากกว่า Thai Rung Transformer ไอ ไอ คือยนตรกรรมที่ผสานศิลปะกับพลังสมรรถนะได้อย่างลงตัว ไฟหน้าบีซีนอนและ ดี อาร์ แอล แอล ช่วยให้ยอดเยี่ยมในรถระดับเดียวกัน ส่วนห้องโดยสารเบาะหนังแดงดำปักโลโก้ฉลอง ห้าสิบ ปีสะท้อนระดับความใส่ใจในทุกรายละเอียด มากกว่าเสียงเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรที่ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าพร้อมแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เมื่อขับบนเกียร์ธรรมดา หก สปีดและระบบ อี เอ็ม ที จะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล smooth อย่างไม่น่าเชื่อ และเมื่อเพิ่มระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อม Differential Lock ยิ่งเปลี่ยนเส้นทางวิบากเป็นเรื่องง่ายดาย มากกว่าแม้ตัวรถจะใหญ่โตแต่ดีไซน์สูงช่วยให้มองเห็นชัดเจน และเมื่อทดสอบขับเกือบ เจ็ดร้อย กิโลเมตร ทั้งในเมืองและทางไกลเครื่องยนต์ยังรักษาความแกร่งไว้แม้แบกน้ำหนักตัวถังเพิ่ม มากกว่าส่วน Transformer Max คือ พี พี วี ที่พลิกโฉม พี พี วี ในไทยด้วยหลังคาสูงรองรับผู้โดยสารสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ได้สบายๆ และยังจุได้ถึง สิบเอ็ด ที่นั่งพร้อมห้องโดยสารกว้างสุดพร้อมลุยน้ำ ห้าสิบ เซนติเมตร ซึ่งถือว่าแข็งแรงเท่แต่แฝงประโยชน์สูงจาก ดี เอ็น เอ ของโรงงานไทย มากกว่าเสียงผู้ใช้บน Reddit ยังสะท้อนว่า Thai Rung ใช้ฐาน Hilux Revo แต่ทำให้ตัวถังใหม่เฉพาะลุยง่ายดูแลง่าย และหน้าตาดูโหดเหมือนรถเกราะแต่จริงๆ คือ เท่แบบไม่ต้องเกราะ ซึ่งนี่คือเสน่ห์ของ Thai Rung รถคนไทยที่สวยเท่และใช้จริงได้